ยามมื้อแลงนะคะ ตอนประมาณ หกโมงครึ่งนะคะ สวัสดีระบบนะคะมื้อนี้ยายไทก็มาเปิดกล่องไลฟ์สด ยืนยันตัวตนทักทายเพื่อนๆนะคะ มายืนยันตัวตนนะคะ วันนี้เป็นยังไงบ้างทุกคน กับระบบเป็นยังไงบ้างนะคะ มื้อนี้ก็บ่ค่อยได้ลงคลิป เมื่อวานเงียบ นี่ก่อนขึ้นมายายไทก็ลงคลิปไปนะคะ ลงคลิปไปหนึ่งคลิป เดี๋ยวดูสิ สวัสดีหนึ่งท่านนะคะ สวัสดี น้องเผา ยายไทมาลองลองเบิ่งนะน้องเผา สวัสดีน้องสาว <laughs> ไปฟังหมอลำของตะกลับมา เอาน้องยัดไว้ในกระเป๋า <laughs> ยัดไว้ในกระเป๋าพอมาเปิดเบิ่ง ตอนมากลับมาลงไหลแต่ตอนหึงก็บ่รู้ ถ้าเบิ่งคลิปขึ้นน้องว่านั่นแหละ ลงที่แรกนะยังบ่มี สวัสดีปอมแปมนะคะ จากแม่น้องปุ่มปุ่มแต่พอพอมาเบิ่งอีกเทื่อนึง เออมียอดอยู่ ที่แรกยอด ยอดรับชมหน่อยเดียว แบบว่าลงปุ๊บมึงสิตะกี้มันสิแบบไหลลึดๆเนาะ ว่าที่ลงบางทีกับเทื่อละ เทื่อละห้าวิวเทื่อละแปดวิวจังซี้แต่ว่าถ้าปล่อยไปเดี๋ยวเดี๋ยวก็มียอดวิวเอง บ่คือตะกี้เนาะแรกๆตะกี้ลงปุ๊บจังซี้ ยอดวิวสิขึ้นมาปึ๊บๆๆเอายัดใส่ในกระเป๋าที่แอบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจอดไว้เด้อ ไปฟังหมอลำ ได้คลิปหมอลำมาเต็มเลยของตะลงไปเมื่อกี้นี่ลงไปคลิปหนึ่ง ลองพรุ่งนี้ค่อยดูอืม เนี่ยเนี่ยเอื้อยลงไปเมื่อเช้าเอื้อยลงไปอ่า ลงไปสี่คลิปลงไปสามคลิป ระบบแปรปรวนสองวันแล้ว ปกติจะวิ่งเด้งเด้งขึ้นนะแต่ของของของตาเดียวก็ขึ้นยอดวิวหลายอยู่ได้ของน้องเผา แต่ว่าของน้องเผาบ่รู้หลายบ่แต่ว่าของตาเดียวเนี่ยเด้งมาหายายไทยอยู่ สวัสดีบ่าวแอ้ หนูจนขี้เกียจลงพี่ นั่นแหละที่ที่แรกเอี่ยจนเอี่ยลบเด้เอี่ยว่าเอ้าคือบ่แอแอน้องสาวทักทายเนาะค่ะ บ่าวแอผ่านแล้วแม่นบ่บ่าวแอ แม่น้องปุ้มปุ้มก็ส่งสติกเกอร์ให้ อืมยายไทยมาสังเกตเบิ่งเนาะเมื่อเมื่อวานก็เลยลองขึ้นมาไลฟ์สดเบิ่ง บัดทีนี้น้องน้องเผาก็บอกว่า อันเป็นคือกัน มื้อนี้เป็นบ่น้องเผา ขอบคุณสติกเกอร์จากน้องเผา เดี๋ยวไปเบิ่งคลิปน้องเผากัน โอ้ก็บ่น้องเผาก็หลายอยู่เดะล่ะ เยอะอยู่นะ หลักครึ่งหมื่นอยู่นะ ได้หลักหมื่นอยู่หลักได้เยอะอยู่ วันนี้ดีกว่าเมื่อวานใช่ไหม ได้หลากหลายอยู่ หลักหมื่นหลัก ครึ่งหมื่นอยู่ แต่ว่าคลิปล่าสุดนี่เพิ่งเพิ่งลงตอนเนี่ย เพิ่งลงใหม่ใช่ไหมคลิปนี่ คลิปทหาร สวัสดีพี่แมว มาเว้าเรื่อง <laughs> ลงคลิป สวัสดีสิบหกล้านดวงตาเมื่อนี้เมื่อนี้ไปเที่ยว <laughs> เมื่อนี้ไป พี่แมวน้องสีทักทายนะคะเมื่อนี้ไปฟังหมอลำเมิดมือ <laughs> ตั้งแต่ เลิฟห้าขอบคุณหลายๆ สวัสดีแม่น้องปุ้มปุ้ม จากพี่แมว ก็เลยที่แรกลงไปเนาะที่แรกลงไปเห็นยอดวิวประมาณห้าหกวิว ประมาณสองวิวขึ้นมาจั่งซี้ บัดนี้เลยลบบัดนี้น้องปอมแปมว่าอย่าเพิ่งลบเอื้อยว่าซั่น ลองเบิ่งเออลองเบิ่งทิ้งไว้ก็ได้อยู่เดะล่ะ ได้วิวขึ้นมาอยู่เนาะ เป็นที่ระบบมั้งที่จริงถ้าระบบนำส่งนี่แป๊บเดียวนะ เฮาลงไปแป๊บเดียวแป๊บเดียว <laughs> ก็เลยมาเปิดค่ะ การมองเห็นเป็นไดน้องมื้อนี้ได้ได้หลักกิโลหลายบ่ ใกล้ยัง ช่วงปังๆสวัสดีน้องแพรรี่ใช่ไหมเนี่ย สอง ยอดวิวกับตะมุตะมิ ใช่ใช่ยายยาย น้องแพรรี่ทักทาย นั่นแหละยอดตะวิวยอดวิวตะมุตะมิอันแหละพี่แมว หลายคนก็เป็นนะยายก็เลยมาขึ้นไลฟ์สด <laughs> พูดคุยทักทายกับเพื่อนๆว่าเป็นจั่งใดของผู้ใดเป็นจั่งใดเนาะ แสดงว่าคือกันอยู่ที่ระบบ พี่เผาจ้า ขอบคุณระบบนะคะนำส่งนะคะ พี่เผาอันน้องแพรรี่ทักทายแล้วก็หัวใจกอดๆนะ โอ้มีแสงส่องลงมา <laughs> แสงส่องลงมาจากไอ้นี่ แสงไฟส่องนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ มาให้กำลังใจกัน ไลฟ์สดยืนยันตัวตนสักหน่อยนะ น่าจะเป็นที่ระบบสุคน ยอดวิวตะมุตะมิ แพรรี่จ้า น้องลูซี่ทักทายนะคะ เยว่าสิเว้าหยังกับน้องอะเอยคือลืม ว่าสิเว้าอีหยังบ่ลืมแล้ว ว่าสิคุยอีหยัง นึกได้เดี๋ยวสิไลน์ไปหาดอก <laughs> ยังบ่มีแรงลงคลิปโพสต์อย่างได้อย่างเดียว น้องแพรรี่บอก พี่แปมจ้า น้องแพรรี่ทักทายนะคะ มากกว่านานดอกนะ เดี๋ยวก็ลงไลน์แล้ว <laughs> เปิดค่าการมองเห็นยืนยันตัวตนนะคะ เฮ็ดคลิปบ่ค่อยมีหน้าออกกล้องเลย ไม่ค่อยสบายเหรอ โอ้หายไวๆนะ ลืมติแมนเอว่าสิลืมคุยหยังกับน้อง แปมบ่ลืม ให้น้องปุ่มปุ่มส่งสติกเกอร์ให้นะคะ ซุมื้อขี้ลืมไวๆ เดี๋ยวถ้านึกได้เดี๋ยวสิไลน์ไปดัก <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจนะ น้องแพรรี่หัวเราะ <laughs> ผู้เฒ่าขี้ลืม <laughs> อายุหลายแล้วก็ขี้ลืม <laughs> มื้อนี้ผมจะลงคลิปได้จากคลิป ลงคลิปได้สี่คลิปว่ะ อันยอดวิวบ่ปังก็เลยขี้คร้านลง ขอบคุณสติกเกอร์จากน้องแพรรี่นะคะ แสดงว่าเป็นเป็นนำกันทุกคนนะ เป็นเหมือนกันทุกคน เอาสิบนาทีพอนะ ลงไลฟ์แล้ว <laughs> มาไล่ยืนยันตัวตนพอหงต้องออกหงต้องมาจากข้างนอกเพราะได้อาบน้ำอยู่ อากาศหนาวเนาะอยู่ทางใดหนาวบ่หนองบัวลำพูหนาวหนาวก่อไฟฝิงเด้นั่น ฝิงไฟเมื่อกี้นี่ หนาวไหมหนาวไหมไอ้ชลบุรีหนาวไหม จอดไว้จ้ะจะน้องเดี๋ยวเอ้ยเอ้ยก็สิลงแหละบ่นานดอก ขึ้นบ่นานดอกมายืนยันตัวตน ซื่อๆมาเว้าพูดคุย ทักทายหนาวอยู่จ้าแต่หนาวไม่มากใช่ไหมที่บ้านยายไทยก่อไฟฝิงเด้ผู้ใดอยู่ข้างนอกอ่ะ ก่อไฟฝิง ยุงมันหลายกันเลยเข้ามาข้างในมามาไลฟ์สดมานั่งไลฟ์สดอยู่ข้างน้อย จังสิไปอาบน้ำภาคใต้หนาวมาก ตอนเช้าหนูอยู่ภาคหนูไปอยู่อยู่ใต้เหรอสวัสดีเสือเย็นเมื่อคืนฝนตกโอ้ฝนตก ไปเที่ยวใต้เหรอน้องแพรรี่ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยค่ะ ฝนตกใช่ไหมโอ้ ไปอยู่จังหวัดใดก็อยู่ใต้ แต่ว่ามักอากาศแบบนี้แหละ ชอบอากาศแบบนี้แหละ มันแบบ มันสบาย มันแบบสบายสบายอากาศ ถ้าอากาศร้อนเนี่ย โอ้ บ่มัก ฝนก็บ่มัก <laughs> มักอากาศหนาว หนาวไม่มากนะ น่าจะประมาณสิบ ประมาณสิบห้าองศาละมั้ง อยู่หนองบัวลำภู อยู่ที่ประมาณสิบห้าองศา ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ไม้ตียุง ไม้ ไม้ตียุงอยู่ หมายถึงว่าอะไร ไม้ตียุง ยุงหลายเลยบ่นั่ง อยู่ข้างนอก มีแต่ตัวใหญ่ๆ เข้ามาอยู่ในบ้านก็อุ่นอยู่นะคะ อุ่น สวัสดีพี่เสือเย็นจากแม่น้องปุ้มปุ้ม ยายไทยก็จะขอลงไลน์นะ มาไล่อันเปิดค่าการมองเห็น เอ่อ ยืนยันตัวตนนะคะ แล้วถ่ายคลิปบ่ค่อยมีหน้าเจ้าของออกเลยเด้ยายไทย ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณ เดี๋ยวไลน์ขอบคุณเพื่อนๆกัน ตัวเท่านิ้วก้อยเลยเห็นปะ ตัวใหญ่คักกันปะ แม่น้องปุ้มปุ้ม น้องลูซี่ น้องแพรรี่ พี่แมว เสือเย็นบ่าวแอ้ ตัวเท่านิ้วก้อยเลย ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ไลน์นี้ก็ขอจบไลน์ขอบคุณคุณชาติชายนะคะ เลิฟเก้า ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจกันนะ อย่าได้ไลน์บ่นานดอก สวัสดีทุกช่องนะคะ มายืนยันตัวตน ออกหน้า เอา เอาหน้าออกกล้องนะคะ ยายทัย Channel นะคะ ระบบนะ มาเปิดค่าการมองเห็น น่าจะเป็นทุกช่องนะ ที่ เอ่อ ช่วงนี้ ระบบบ่ค่อยดันนะคะ คลิปกับยอดวิวตะมุตะมิ แต่ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะ ไลฟ์บ่นานดอก ยายไทยขอจบไลฟ์ไว้ส่ำนี้นะคะ ไว้เจอกันไลฟ์หน้านะคะ บ๊ายบาย นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกคน ไปเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่เพิ่นกำลังเก็บสะสมหลักกิโลนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ